สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Zach's Service Station นะฮะ ก็ map นี้เป็น map ที่ผมเคยเล่นมาเมื่อสมัยก่อนแล้วนะ สมัยก่อนรู้สึกว่ามันจะชื่อว่า Gas Station Simulator แต่ว่าสมัยนี้นะฮะ มันเปลี่ยนกลายเป็น Zach Service ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดนลิขสิทธิ์หรือว่าเออเป็นยังไงนะ แต่คร่าวๆเลยเนี่ย lore ของเกมนี้นะฮะ มันก็คือการที่เราเป็นเด็กปั๊มปั๊มหนึ่งนะฮะในเมืองนั่นเองนะ แล้วเราก็ต้องช่วยกันทำงานแล้วก็บริหารปั๊มไปกับเพื่อน โอเค ไปเริ่มเลยนะฮะ ซึ่งแบบนี้ไม่ใช่ map ที่สวยหรูนะฮะ เป็น map ที่เออเน้นเล่นแล้วเครียดนะ เอาละไป โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านหนึ่งที่อื้อหือไปไกลเนี่ย มีแบบมีขยายร้าน มีแบบว่าโรงซ่อมรถอะไรเรียบร้อยหมดเลย มันจะมีหลายสายอาชีพให้เราทำในเกมนี้นะ มันจะคล้ายๆกับ Work at Pizza Place แต่ว่าเป็น Work at Pizza Place เวอร์ชันรันทดนะฮะ ก็อันนี้คือหน้าที่เติมน้ำมันนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำมันได้นะ อะไรเนี่ย อันนี้มันคือเครื่องแบบไหนเนี่ยผมไม่รู้จัก อันนี้คือในร้านนะฮะ คือเราเปิดปั๊มแล้วเราก็ขายของไปด้วยนะ แล้วทำไมพวกนี้มันจางจังเนี่ย พี่พี่เป็นไรเนี่ยทำไมตัวจางจัง ซึ่งมันก็จะมีคอมอยู่หลังร้านนะฮะ ให้เราสามารถสั่งของได้นะ เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะสั่งของมาได้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้เงินของตัวเราเองนะฮะ ก็คือข้างล่างนี้นะ หรือจะใช้เงินของร้านก็ได้ ซึ่งร้านนี้แม่งไปอย่างไกลสงสัยจะเทพทูเนี่ยดูดิ มันมีเงินในร้านนะฮะ อยู่ สองหมื่น ดอลลาร์มีหนี้เพียงแค่พันหกนะ คือมันแบบมัน <laughs> มันเยอะมากอะ่ะ โอ้ย อันนี้เป็นบิล บิลเงิน โอเค แล้วก็ตอนจบวันนะฮะ มันจะมีบิลหนี้มาด้วยนะ ถ้าเกิดแบบร้านเราเนี่ยเงินเก็บมันน้อยกว่าเงินที่เป็นหนี้เนี่ย ร้านเราก็จะล้มละลายแล้วก็ต้องเริ่มใหม่ทุกอย่างนั่นเองนะ ผมว่าร้านนี้มันแบบมันไปไกลไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมขอไปร้านที่แบบมันสู้ชีวิตกว่านี้แล้วกันนะ โอเคร้านนี้ดูจะเข้าถึงได้มากกว่าเดิมหน่อยนะฮะ มีหนี้ใกล้เคียงกับเงินในเออในร้านหรือนะเรียกได้ว่าใกล้เจ๊งเต็มที่นะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือแบบสามารถอัปเกรดปั๊มได้ แสดงว่าร้านเมื่อกี้เราแบบอัปเกรดเต็มที่เลยดิ และนี่มันรถใครวะเนี่ยทำไมมันแบบมันดูสภาพแบบเหมือนแบบไปผ่านสงครามโลกมา โอเค เราเข้าไปในร้านกันดีกว่านะ อันนี้คือแบบผมเปิดกราฟิกต่ำที่สุดแล้วก็อาจแบบแค่ สามสิบ เฟรมนะฮะ มันยัง lag ขนาดนี้เลยนะ ไม่รู้ว่า lag อะไรของมันนะ โอเค เดี๋ยวอันนี้เพื่อนแบบว่า restock แบบเยอะมากๆนะ นอกจาก restock เราสามารถทำความสะอาดพื้นได้ด้วยนะ เนี่ย เพื่อนบ่นอะไรเนี่ย what the heck man ข้างบนนี้นะฮะ มันก็จะมีเอ่อแผงโซล่าใช่ไหม คือเกมเนี้ยมันจะมีค่าไฟด้วยนะฮะ แล้วก็ต้องซื้อแผงโซล่าเพื่อแบบบรรเทาค่าไฟประมาณนี้นะ ซึ่งเราก็ต้องมาทำความสะอาดแผงโซล่าด้วยนะ เรียกได้ว่าสมจริงจัดๆเพราะถ้าเกิดไม่ทำความสะอาดเนี่ยแผงโซล่ามันก็จะทำงานได้ไม่ดีนะ แล้วสุดท้ายมันก็จะเหมือนไม่มีแผงโซล่าแหละนะ ผมจะไปดูตรงอู่รถสักครู่หนึ่งนะ คือเกมนี้มันมีอัปเดตเอ่อเพิ่มอาชีพใหม่มาใช่ไหม ก็คือตรงนู้นอ่ะเป็นอาชีพซ่อมรถนะ ซึ่งผมไม่เคยซ่อมเลย ไม่มีคนสแกนสินค้าเลยเพื่อน เดี๋ยวเราสแกนให้ เอา <laughs> ลูกค้ามันหนีไปคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาสแกนไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้สินค้ามันแบบมันโยกเยกไปมา โอเค เดี๋ยวเราช่วยสแกนให้ แล้วเพื่อนไม่สแกนอ่ะ <laughs> เพื่อนเพื่อนค้างเหรอ หรือเพื่อนพิมพ์อะไรอยู่ เพื่อนกำลังจะบ่นบ่นอะไรเนี่ย เราช่วยอยู่เพื่อน แล้วเพื่อนจะมาแย่งเราทำไมล่ะ ก็อีกคนหนึ่งมันไม่ทำเนี่ย ก็เพื่อนก็ไปแย่งในคนนี้ดิ โอเค เรามาแย่งคนนี้ก็ได้ เพราะว่าคนนี้เขาไม่ทำอะนะ เรียกได้ว่าสามัคคีหรือเปล่า ไม่สามัคคีเลยสักนิด สแกนมา ผมมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดเล่นเป็นโหมด เอฟ พี เอส นะ ค่อนข้างที่จะปวดหัวในเกมนี้ คือแบบมันแบบมัน spin ไปไปมาๆเนี่ย <laughs> มันดูแบบ เอฟ โอ วี มันต่ำมากอะมันชวนอ้วกมากเลย โอเค อันนี้เป็น maid โซล่า maid โซล่าซื้อเลยเนี่ย ซื้อมะเขือเทศกับขวดน้ำ ตรงนี้มีของให้ restock บอ มีนม สิบแปด สิบแปด ขวด แล้วก็มี bubble gum เดี๋ยวเราไป restock นมกันดีกว่านะสวัสดีเพื่อน restock ตรงอันข้างล่างสุดแล้วกันนะ เรียกได้ว่าไม่สนไม่สนแบบว่าขวดสีม่วงนะ restock ได้ก็ restock ไป ไม่ต้องไปสนมันหรอก อ้าว ได้ได้บิน โอเค บินมานะฮะ รอดอยู่ ร้านเรา โอเค เดี๋ยวผมเอานมไปเพิ่มแล้วกันนะหวัดดี manager คนนี้ manager ใช่ไหมใส่ชุดสูทมาแต่ไกลเลย แต่ว่าไม่เคารพ manager นะฮะ manager เกมนี้ค่อนข้างกากนะ manager ทำอะไรอะ <laughs> manager กำลัง restock อยู่ โอเค วิธีการ restock ที่ถูกต้องนะฮะคือต้องหันหน้าไอตัวการ์ตูนนี้เข้าไปนะ <laughs> แต่ที่จะหันหน้าออกหันหน้าเข้าเฉย ไม่ต้องห่วงนะลูกค้าซื้อแล้วนะ ผมจะไปลองดูในลานจอดรถซิว่ามันทำอะไรได้อะอันนี้คือแบบว่าซ่อมซ่อมเอ่อกระจกใช่ไหมต้องใช้ hammer โอเค equip hammer มา แล้วก็ซ่อมเข้าไป โอเค เรียบร้อย โอ้ การซ่อมกระจก โอเค แล้วก็ซ่อมเข้าไปอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง แล้วเพื่อนไม่ทำอ่ะ เมื่อกี้เพื่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ เอาเอาตกตกซะละ โอเค เพื่อนซ่อมอะไรอ่ะ ซ่อมประตูอยู่ ต้องการ crowbar แล้วก็ hammer เราจะช่วยซ่อมแล้วกันนะเพื่อน เราขอ hammer หน่อย ต้องการ hammer เด็กช่าง simulator เอาเพื่อนทำหนึ่งละ โอเค ผมจะเอาอันนี้ไปทิ้งให้แล้วกันนะ เป็นทีมเวิร์กเกมทีมเวิร์กนะฮะ ทิ้งเข้าไป ตูม แล้วก็ขาดอะไรอีก ต้องการ new mirror ต้องการ light light door light door อันไหนคือ light door โอเค light door ใส่เข้าไป แล้วก็ต้องใช้ handle โอ้ เริ่มงง โอเค ต้องใช้ handle อันนี้ install door ใส่เข้าไป เด็กช่าง simulator แยกงานเพื่อนทำ ใช้ paint gun ในการทาสี ทำไมมันต้องละเอียดด้วยเนี่ย คือแบบ คือรถพี่แบบดูสกปรกมาก ทำไมต้องทาสีประตูเนี่ย <laughs> มันไม่น่าจะช่วยนะ โอเค เรียบร้อยเข้าไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอไปยุ่งงานในร้านดีกว่านะ ตอนแรกผมกะที่จะแบบเห็นแบบปั๊มมันเจ๊งนะ แบบว่าเข้ามาทำยิ่งทำยิ่งจนแล้วก็ยิ่งเจ๊งอ่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วปั๊มมันดีเฉยเลย รู้สึกว่าแบบ patch ใหม่มานี้เขาจะทำให้ปั๊มมันเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมแทบไม่เคยเห็นปั๊มเนี่ยมันเจ๊งนะ มีคนขอให้ไปทำ garage เหรอ ให้ไปแบบว่าซ่อมรถ โอเค เดี๋ยวไปซ่อมให้ มันมีสองคน มันมีคนเดียวอยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องมาทำให้ โอเค ต้องใช้ handle handle โอเค handle มา ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ handle handle โอเค เอา handle มา ซ่อมเข้าไป เด็กช่าง simulator ตอนแรกกะจะแบบทำงานปั๊มสุดท้ายกลายเป็นเด็กช่างเฉย โอเค แล้วก็เอาตรงนี้ไปทิ้งซะ จู่ๆก็มากันเยอะเฉยเลย <laughs> อยู่กันกี่คนวะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ต้องการอะไรไหมเอ่ย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ต้องการเอ่อแจ็ค อะไรคือแจ็ค อ๋อนี่ อันนี้เป็นเอ่อที่ยกรถนะ โอเค ยกขึ้นมา แอนิเมชันยกรถตึงๆ แล้วก็ไงต่อ เราต้องเอ่อเอา handle มาถอด ถอดเอ่อล้อรถเหรอ แล้วก็เอาเศษขยะขึ้นมาให้หมด โอเค มีแอนิเมชันด้วย แล้วก็เอาไปทิ้งหลังร้านซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยประตู ประตู <laughs> ประตูจู่ๆมันก็แบบประตูสู้ชีวิต ประตูสู้กลับ แล้วก็ข้างในร้านเป็นไงบ้างเนี่ย เรียกได้ว่าค่อนข้าง chaos นะฮะ เดี๋ยวเรามาสแกนของแล้วกันนะ แล้วคนสแกนของไปไหนหมดเนี่ย manager manager <laughs> ไปเดินเล่นทำไมเนี่ย ไม่มีคนสแกนของเฉยเลย ขอโทษนะลูกค้า เราเออให้รอนานไปนิดนึงเพราะ manager มันขี้เกียจนะ manager ไปสั่งของอยู่ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้สแกนเข้าไป แล้วไอ้ฝั่งนู้นมันก็ไม่มีใครมาเลยนะ มันมันบ่นอยู่ลูกค้า hurry up เร็วกว่านี้หน่อยดีว่า <laughs> แต่ว่ามันไม่มีใครไปสแกนจริงๆนะ ทุกคนแบบกำลังทำงานเติมน้ำมันกันอยู่ โอเค กดจอยรวดเร็วแล้วก็จบ <laughs> ลูกค้าแบบเหมือนเก็บกดอะ yeah finally ในที่สุดกูก็ได้แบบหลุดจากคิวแล้ว ก็เป็นไม้กระสอบ Zach Service ในวันนี้นะฮะ ก็ตอนแรกผมกะจะแบบเล่นเล่นแล้วแบบหาเซิร์ฟที่แบบร้านมันเจ๊งอะแล้วแบบก็เจ๊งแล้วก็จบคลิปไปเลยอะแต่ว่าสุดท้ายนะฮะร้านนี้มันแบบมันทีมเวิร์กกันเกินนะ มันไม่เจ๊งอะแล้วผมขี้เกียจหาเซิร์ฟใหม่แล้ว ก็ถือว่าเป็นแบบที่สนุกดีนะฮะ แล้วก็ยิ่งทำยิ่งจนเหมือนเดิมนะ ก็คือตอนนี้นะครับผมมี สี่สิบหก ดอลลาร์นะ ซึ่งถามว่า สี่สิบหก ดอลลาร์มันสามารถทำอะไรได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะ ผมจะซื้อเอ่อ skill มานะ แล้วผมก็จะซื้อเอ่อ run speed มาหนึ่งหน่วย และตอนนี้นะฮะ สี่สิบ ดอลลาร์ผมก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเหลือเพียงแค่ สิบหก ดอลลาร์ ซึ่งแทบจะไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยนะ ยิ่งทำยิ่งจนปั๊มนี้ ค่าแรงขั้นต่ำประเทศไทยอะชัดอะ